ในผู้สูงอายุนะครับ ปัญหาที่พบได้บ่อยๆเลย ก็จะเป็นการล้มนะครับ หรือว่าการกลัวการล้มนะครับ ทางกายภาพบำบัดสามารถดูแลกับปัญหานี้ได้นะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นการใช้เครื่องมือในการลดอาการปวดจากกล้ามเนื้อนะครับ ผมการออกกำลังกายเพื่อเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ และก็การออกกำลังกายเพื่อเสริมความมั่นคงของร่างกายนะครับผม โดยในวันนี้นะครับ ผมจะมีท่าง่าย ๆ มาฝากสองท่านะครับผมโดยท่าแรกจะเป็นท่าเสริมความมั่นคงของร่างกายนะครับ ผมจะให้ยืนด้วยขาเดียวนะครับ อาจจะหาอะไรมาเกาะก็ได้ถ้ารู้สึกว่าไม่มั่นคงเกินไปนะครับ แล้วก็ยกขาข้างหนึ่งขึ้นมา พยายามชี้แกนกลางของร่างกายให้ตรงไว้นะครับ ผมค้างไว้ประมาณ สิบ วินาที แล้วก็เอาขาลงได้นะครับ ผมทำทั้งสองข้างครับผม ส่วนท่าที่สองจะเป็นท่าเสริมความแข็งแรงนะครับ จะเป็นท่านั่งหรือว่าท่าสควอตนะครับ ลงนั่ง ประมาณ เก้าสิบ องศาแล้วขึ้นมาขมิบก้นนะครับ ผมตัวท่านี้ก็จะเสริมความแข็งแรงของแกนกลางแล้วก็ตัวก้นด้วยนะครับผม